สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำ Mitsubishi Lancer นะคะ Cb4 ตัวประกอบนอกแท้นะคะทุกท่าน คันนี้ราคา สามหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ เครื่องยนต์ สี่ จี เก้าสอง หนึ่งพันหกร้อย cc นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ขับดีนะคะ แบบไม่ต้องกลัวพังนะคะทุกท่าน สมบูรณ์ดีนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้า สี่ บานเลยนะคะ ใช้งานได้ครบสมบูรณ์ค่ะ ช่วงล่างดีค่ะ ไม่เลื้อยไม่ส่ายไม่ร่อนนะคะทุกท่าน ภายในก็สวยสะอาดค่ะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยหักนะคะ สีสันทั้งคันนะคะ มีปูดตรงหลังคานิดหน่อยนะคะ ก็ไม่น่าเกลียดนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีผลต่อการใช้งานใดๆนะคะ ยังสามารถใช้งานกันได้อย่างปกติสมบูรณ์ดีนะคะทุกท่าน ภายในค่ะเป็นเบาะหนังนะคะ หนังดำด้ายแดงค่ะ ตามในรูปเลยนะคะทุกท่าน สวยสะอาดนะคะ เบาะหลังพับได้ด้วยนะคะ แอร์เย็นค่ะ เพลงมีฟังนะคะ ภาษีพรบปี หกสี่ ยังต่อกันได้ปกตินะคะ โดยรวมแล้วนะคะ ก็นับว่ารถสภาพโอเคอยู่นะคะทุกท่าน รถยนต์คันนี้นะคะ สามหมื่นเจ็ดพัน บาท ราคานี้สามารถต่อรองได้นิดหน่อยนะคะ ท่านใดที่สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ติดต่อดูรถได้ที่คลองหกธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อผู้ขายได้โดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่เบอร์โทรพร้อมรายละเอียดต่างๆ ไว้ให้ท่านที่สนใจนะคะ ได้เข้าไปรับชมกันที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ